เนี่ยนี่ตัวของเฮียรุดนะครับนายพานนะครับนายพานรบเฮียรุดของเรานี่แหละยิงไม่ได้ครับแกก็ไม่ยอมแพ้สมรฐานเด็ดเอาจนได้เนาะผมไม่ยอมเลยอันนี้พูดเราเป็นแปรรูปเนาะเราก็แอบแอบพูดไปจนได้เด็นเล่นที่อะไรเป็นที่สองเล่นที่สองเล่นที่สองเล่นแล้วก็ที้ครับ นี้สดๆนะธรรมชาติล้วนนะครับหาไม่มีหาไม่มีเชืยอผมนี่เพื่อนเชืยอผมไหนไหนคนยิงอยู่ตรงไหนคนยิงเนี่ยคนยิงตรงไหนครับพี่คนยิงอยู่ไหนครับนี่นะครับโอ้โหมันกลับนะครับตัวตัวเมีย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 เลือกตัวเมียเนี่ยเนี่ยก็ยิงตัวเมียเนาะพีคนมายที่จะตัวเมียหลุดยอดครับก็มีการเลือกได้นะว่าผู้่มียิงตัวผู้ตัวเมียเนี่ย นี้ยนี่แกหมานตัวเมียเนาะสุดยอดครับพี่สุดยอดเลยหนูตัวผู้แกไม่ยิงนะพอเห็นตัวผู้แกบอกไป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 ว่ตัวเมียมาจะซัดเลยจน๊บเรียบร้อยเชี่ยผมหมานช่วยเซียนนะเซียนของแท้นะครับเซียนของแท่อุ่นๆเลยอุ่นๆเลยนะครับนี่อุ่นๆเลยนี่อุ่นๆเลยนะ่อุ่นมากครับนะครับก็ตัวก็เท่าะกันของที่ท่านรยิงมาครับเดี๋ยวเราก็จะมาช่ำแฉะแล้วก็อันนี้เราไม่เอานะครับ หนังเราไม่เอาครับเราก็เอาทิ้งเพราะว่ามันก็เจออเขาๆหน่อยครับก็เราไม่ได้ย่างออกแต่เราจะกว้าครัตอนนี้เราปุ๋มอไปเปสเล็เอกแรู้ ปรุงมาแล้วครับเดี๋ยวไส่พี่แกงเราเคียวไว้หมดแล้วพี่แกงว้าอยู่นี่ครับเดี๋ยวไม่ใช่เปิดตะกร้าเพราะมันอึข้นแล้วเดี๋ยวน้อยดีพี่แกงแล้ก็ตำเองนี่ตำดาที่ไหนครับอม้วนซื้อโนเซนด้วยกันครับพี่รองครับกระป๋อไข่ครับไปหนัวครับสองตัวเทโ๊ได้มาตัวนึงเมื่อกี้

มันเค็มหนึ่งชั่วโมใช้ไหมไปเราเยี่ยมตัวผมบอกแล้วว่านี่คือแผนกปรุงรสครับเราก็ต้องรอครับเราเป็นแผนกแปรรูปนะแผนกนายพรานแล้วก็แผนกปรุงแล้วก็เอ็งกินในกระทะเลยเนาะนี่ฮะไดหมดครับตักกินกัน